สวัสดีครับ มีคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกันครับ เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องบนเตียงอ่าอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังซะหน่อย หลายๆท่านครับจะถามเข้ามาว่าพี่คะ เรื่องบนเตียงนี่มันสำคัญแค่ไหนในความรัก แล้วก็มันต้องเก่งกาจอะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะครับนี่ผมก็ขอบอกตรงๆก่อนละกันว่าจริงๆแล้วนะฮะเรื่องเซ็กส์หรืออะไรเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่นะครับถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันก็กลายเป็นเพื่อนกันนะครับหรือเขาเรียก companionship นะแต่มันก็ต้องดูด้วยว่าอายุอานามของแต่ละฝ่ายนี่มันเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไปถึงสักหกสิบ เจ็ดสิบแล้วบางทีฮอร์โมนในด้านนี้มันก็ฝ่อเขาหมดไปจริงๆแล้ว คนโบราณเขาบอกว่าจริงๆแล้วคู่ชีวิตเนี่ยมันก็คืออยู่กันอย่างเพื่อนแหละในวันสุดท้ายนะครับจับมือดูแลกันไปฝากผีฝากไข้นะครับไอ้เรื่องบนเตียงณวัยนั้นมันก็อาจจะหมดไปหรือไม่ได้สำคัญ แต่แน่นอนว่าระหว่างทางนะครับถ้าเกิดอายุยี่สิบ สามสิบหรืออะไรเงี้ยเซ็กซ์ยังเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตคู่นะครับ คราวนี้ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีกันเลยนานหายไปเลยเป็นปีๆเลยเลยเนี่ยแสดงว่าหมด passion ไปแล้วนะครับหรือว่าหมดความพิศวาสในตัวของอีกฝ่ายหนึ่งไปแล้วจะด้วย ความเบื่อหน่ายหรือว่าทะเลาะกันหรือภาพจำที่ไม่ดีอะไรก็ตามแต่ถ้าหมด passion ไปปุ๊บเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางเดินลงของ relationship ละ นะฮะเรียกว่ารอวันที่จะแยกจากกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สัมผัสไม่ได้มีอะไรกันเลยเนี่ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็อยู่ไม่ไหวหรอกนะครับเป็นปีๆหลายๆปีเข้าไม่ว่าใครสักคนหนึ่งฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ถ้าเกิดความต้องการทางด้านเพศขึ้นมานะฮะมันก็ไปหวั่นไหวกับ ยังไงเดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่ได้โดยง่ายนะครับมันก็จะเป็นจุดเริ่มแรกของทางเดินที่มันแยกจากกัน ดังนั้นมันก็เลยตามมาถึงคำถามที่สอง มันต้องเก่งขนาดไหนอ่าผมก็ขอบอกตรงๆนะครับสำหรับผู้หญิงนะถ้าสำหรับผู้หญิงเนี่ยไอ้เรื่องเก่งกาจเนี่ยโอ้โหบางคนก็บอกต้องไปร่ำเรียนท่าเฮลิคอปเตอร์ต้องท่าแบบโอ้โหสะพานโค้งบินลงมาอะไรประมาณนั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ ต้องอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าด้วยเพศสภาพเนี่ยผู้ชายเป็นฝ่ายกระทำอยู่แล้วดังนั้นถ้าผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกว่าเคมีตรงกันแล้วกันถ้าเคมีตรงกันก็คือมีอารมณ์ร่วมนะครับมีอารมณ์ร่วมแล้วก็เรียกว่ามีทั้งยังไงดีอะ อพอมีอารมณ์ร่วมมีเสียงร้องมีอะไรที่แบบว่าเป็นไปธรรมชาติตามกันไปเนี่ยจริงๆแล้วไอ้ตรงนี้มันก็เหลือว่าโอเคแล้วนะนะครับในในในเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นเรื่องของทำยังไงให้มันมีรสมีชาติมีเผ็ดมีหวานมีแซ่บเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของตรงนี้มากกว่านะครับดังนั้นเราไปหาว่าแฟนตาซีของ เรากับแฟนเราเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันสามารถจะไปด้วยกันได้ไหมแฟนตาซีในเรื่องนี้บางทีเบาๆหน่อยก็ไปเล่นพวกคอสเพลย์อ่ะเปลี่ยนชุดอันนี้คนก็คงเล่นกันแล้วชุดชั้นในแบบว่าอ่าที่มันแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ชุดนอนไม่ได้นอนนี่ก็เป็นพวกแฟนตาซีเบาๆเลยขึ้นมาทีละขั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของ role play role play แปลว่าเล่นใส่บทบาทนะครับใส่บทบาทของของแต่ละคนเข้าไปมันก็มีตำราของไอ้พวกนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะที่ที่สามารถจะ ทำให้ชีวิตคู่มันมีสีสันมีความสุขมีมีพริกมีเกลือมีความแซ่บอยู่ในชีวิตไม่ให้มันเป็นเส้นตรงเฉยๆมันก็จะพัฒนาต่อไปได้นะครับดังนั้นอย่างที่บอกนะครับ passion ในชีวิตเป็นหนึ่งขาของเลขสามเหลี่ยมความรักนะฮะตัว passion อยู่ข้างบนสุดเป็นเรื่องสำคัญนะครับตราบใดที่ยังถ้าเรารักกันนอกจาก passion ความไอ้พิศวาสเนี่ยนะแล้วมันมีความผูกพันนะแล้วก็มี commitment นะครับสามอย่างถ้าครบสามอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมของความรักที่เป็น perfect love นะครับดังนั้นขาข้างบนนะครับ passion ยังไงเสียมันก็ต้องมีนะถ้าไม่มีปุ๊บมันเหลือแค่สองขาล่างมันจะกลายเป็น เขาเรียกว่า companionship หรืออยู่กันคล้ายๆเพื่อนกันเฉยๆนะฮะดังนั้นอย่าให้เรื่องตรงนี้มันจืดจางแล้วขาดหายมากไปนักมัน เรียกว่าศึกษานะครับแล้วก็เข้าไปเรียนรู้จิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็ explore เขาบอก explore เรื่องนี้เป็นร่วมๆกัน explore คือการค้นหาเรื่องนี้เป็นร่วมๆกันนะครับทั้งสองทั้งสองคนนะฮะมันก็จะทำให้ชีวิตรักเนี่ยมันไปต่อไปได้อย่างยืดยาวแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดมันหมดตรงนี้ไปจริงๆไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนี้เป็นสัญญาณอันตรายมากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นถ้าถามว่าเรื่องบนเตียงสำคัญไหมก็ขอตอบว่าสำคัญแล้วกัน
ถ้าชีวิตคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้นะครับ เช่น ตกเป็นมือที่ สาม ของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ เจอความรักที่เป็นพิษ หรือเขาเรียก toxic relationship ตกอยู่ในความทรมานของความรักและชีวิตที่คุณเอาออกไม่ได้ มาแล้วครับ Restart คอร์สเดียวที่จะเอาคุณออกจากจุดนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ detox ความคิดที่เป็นความคิดลบของคุณเอาออกไป ตามด้วย mind searching ค้นหาจิตใจของคุณเอง ตามด้วย reflection นะครับ สะท้อนเอาความคิดและเอาหกอารมณ์ลบของคุณออกไปนะครับ ในเรื่องการงานจุดที่เป็นอิคิไกจุดที่มีทั้ง passion สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณทำได้ดี และอีกหลาย ๆ อย่างเป็นสูตรของญี่ปุ่นของชาวโอกินาวาและก็ brain block สิ่งที่มาบล็อกความคิดของคุณที่ทำให้คุณติดอยู่ในความทรมานนะครับ อีก สอง คลาสพิเศษสำหรับ Restart ที่ทำขึ้นมาในเรื่องของมือที่ สาม โดยเฉพาะถ้าคุณตกอยู่ในสถานะมือที่ สาม หรือเมียน้อยจำเป็น แล้วคุณต้องการออกจากจุดนี้ เพราะมันทำให้ชีวิตคุณทรมานทั้งชีวิต คุณจะออกไปได้อย่างไร คลาสนี้จะช่วยบอกเหตุผลและกล่อมอารมณ์ของคุณทุกอย่างให้คุณสามารถเดินออกจากจุดนี้ได้ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงเลยคือเรื่อง toxic relationship หรือความรักเป็นพิษ บางทีคุณไปเจอผู้ชายที่เหมือนจะดีนะครับคือไม่เจ้าชู้ แต่จริง ๆ แล้วคุณอยู่แล้วชีวิตทรมาน ไม่ว่าเขาจะ control ชีวิตคุณ ห้ามคุณทำทุกอย่าง ห้ามเจอเพื่อนเจอฝูงขี้หึงเกินเหตุ ใช้วาจารุนแรงกับคุณ อยู่แล้วรู้สึกว่า self-esteem หรือว่าคุณค่าในตัวเองลดลงอย่างมหาศาลตกต่ำคุณจะต้องเดินออกไปจุดๆนี้อย่างไร และแก้ไขอย่างไร Restart ทั้งหมด แปด คลาส แปด ชั่วโมง จะช่วยคุณพาออกมาจากตรงนี้ เปลี่ยนทัศนคติใหม่ของชีวิตคุณทั้งหมด และจะพาคุณให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างสดใส ชีวิตคนเรา ต้อง restart นะครับ คอมพิวเตอร์เวลาทำงานมากๆ โดนไวรัส โดนอะไรเข้ามาเยอะๆ hang ทำงานต่อไม่ได้ ชีวิตคนเราก็เช่นกัน ดังนั้นเครื่องมือเหล่านี้มาอยู่ในมือคุณแล้ว Restart ครับ แปด คลาส แปด ชั่วโมงที่จะเปลี่ยนความคิดคุณเป็นคนใหม่ เปลี่ยนทัศนคติของคุณเป็นคนใหม่ เอาความคิดลบเอา negative energy ออกไปจากชีวิตคุณ แล้วเอาพลังบวกเข้ามาพร้อมจะเดินต่อกับชีวิตอย่างสดใส และคุณจะไม่ทนทรมานกับเรื่องเหล่านี้อีกต่อไป Restart ครับ รอคุณอยู่